โหราศาสตร์ไทยนะครับกับโหราศาสตร์สากลมีความแตกต่างนะครับตัวหลักๆอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องของตัวดาวโหราศาสตร์ไทยเราก็มีดาวตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์พระราหูพระเกตุมฤตยูนะครับอันนี้ก็คือโหราศาสตร์ไทยแบบคัมภีร์สุริยะส่วนโหราศาสตร์สากลเขาก็จะมีดาวอื่นเพิ่มเข้ามานะครับมันจะเป็นเนปจูนพลูโตเมดิเตอร์เรเนียนก็สุดแท้แล้วแต่ถ้าของยูเรเนียนเนี่ยนะครับยิ่งมีดาวเทพอีกสิบแปดดวงยิ่งเยอะกว่าโหราศาสตร์ไทยเข้าไปอีกนะครับหนึ่งคือตัวดาว เยอะน้อยไม่เท่ากันสองคือหลักการคำนวณจุดตั้งต้นของไทยนะครับเริ่มต้นที่ตัวของอัศวินีนะครับเป็นราศีเมษแล้วก็จะ fix เขาเรียก fix move คือคงที่ตลอดไปแต่ส่วนสากลเนี่ยเขาก็ถือว่าเขามีการเคลื่อนที่ปีละห้าสิบฟิลิปดาเขาจะค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นมือขวาโหราศาสตร์สากลเป็นมือซ้ายเริ่มต้นตั้งต้นที่เดียวกันแต่ว่าของไทยเนี่ยพอผ่านไปกี่ร้อยปีพันปีไทยมือขวาก็อยู่ที่เดิมแต่ของระบบสากลเนี่ยเขาจะค่อยๆขยับปีละห้าสิบลิบดาจุดตั้งต้นเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำให้มันมีมุมห่าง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 ค่อยๆทางออกไปแน่นอนว่าพอผ่านระยะยาวเนี่ยหลายหลายร้อยปีเนี่ยหรือหลายพันปีก็จะกลับมาทับที่เดิมอีกแล้วก็จะวนแบบนี้ห่างกันไปอีกเพราะเขาขยับเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาว่าทำไมเปิดตำราของไทยดาวย้ายแล้วแต่พอเปิดตำราของสากลดาวอาทิตย์มันยังไม่ย้ายหรือดาวอาทิตย์ย้ายไปก่อนตัวหลักๆนี่คือที่มาที่ไปครับ